ครับผมสวัสดีครับผมตั้มแป๊บน้ำครับ พบกับบ่ายวันอาทิตย์ เดี๋ยววันนี้ จะพาไปขับเรือ วันนี้ feel ไม่ใช่เจ็ตสกีนะครับ วันนี้ feel เป็นการขับเรือ นะครับเราไปลงที่ ramp 69ตอนนี้เวลาประมาณบ่าย 2 โมงวันนี้ผมว่าจะไป คาเฟ่แถวอยุธยา นะครับชาวเรือเนี่ยเขารู้คำว่าคาเฟ่ แต่ถ้ารุ่นใหญ่เขาคาเฟ่มันคนละคาเฟ่นะอันนั้นคาเฟ่มีนักร้องอันนี้คาเฟ่นั่งทานอาหาร เดี๋ยวไปดูกัน ว่าแม่น้ำอยุธยาสวยแค่ไหน เราจะขับไปเรื่อยวันนี้ชิวๆนะครับบ่ายวันอาทิตย์ วันนี้เราแหวกแนวหน่อยปกติเห็นผมจะอยู่กับเจ็ตสกีนะครับ ถ้าเห็นผมก็ต้องเห็นผมขับเจ็ตสกีแต่วันนี้แหวกแนว เปลี่ยน feel ขับสไตล์เรือใหญ่มากว่า feel การขับเรือกับ feel การขับเจ็ตสกี อันไหนมันจะมันกว่ากัน เดี๋ยวไปดูกันนะครับเดี๋ยวผมถ่ายบรรยากาศให้ดูตอนถึง ramp ตอนเอาเรือลงแต่เรือเข้าลงให้ผมเรียบร้อยแล้ว นะครับผมเดี๋ยวไปเจอกันที่ ramp F69 โอ้โห ครับ นี่เราก็ถึง ramp ที่เราจะเอาเรือลงแล้วนะครับ ตอนนี้ผมว่าวันอาทิตย์เนี่ยผมว่าคนเอฟกุญแจรถป๋าหน่อย ผมว่าวันอาทิตย์เนี่ยผมว่าคนเยอะเพราะว่าวันอาทิตย์เนี่ยคนเขาเอาเรือมาขับเล่นกันเยอะ แล้วเดี๋ยวไปดูกันเรือเราเสร็จลงน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้ว นะครับผม เดี๋ยวไปดูกันเดินมา สวัสดีครับ พอแล้วสองตัวพอแล้ว
ไปเลยพี่
อันนี้น้ำขึ้นหรือน้ำลง น้ำลงใช่ไหม
น้ำลงเลยดูเลยมันไหล
วัน โอ้
น้ำขึ้น
อันนี้น้ำขึ้นน้ำลงนะ
น้ำลง
น้ำลง
เอ้ยลง
อ๋อถ้าน้ำขึ้นต้องไปนู้นโอ้วันนี้น้ำค่อนข้างไหลแรงนะ
ใช่
น้ำนะไหลแรงนะ โอเคเดี๋ยวเราเดินทาง มุ่งหน้าไป น่าจะอยุธยานะวันนี้ ชิวๆอยุธยา ถ้าเวลาเหลือนะ นี่เกี่ยวเชือกพี่ เอาทีมลงเลยฮะ
ลงอีก
ไป ไอ้ด้านล่างเลย
พี่ต้นนั่งฝั่งนู้นต้นนั่งฝั่งนี้
ไป เดี๋ยวเราก็
ก่อนชูชีพไว้มึงอ่ะ
จะเดินทางนะครับผม
ไอ้ชูชีพฝาตัวนี้
บรรยากาศผมจะบอกให้วันนี้วันอาทิตย์นะริมแม่น้ำเจ้าพระยาผมจะบอกให้โคตรสวย
นี่ไปตัวนี้
นะครับผม ริมแม่น้ำเจ้าพระยาสวยมาก
นี่มานี่
ก็ เป็นไง
ไปข้างหน้าวะ
เราต้อง ตรวจสอบอุปกรณ์ของเราให้เรียบร้อย นะครับผม แล้วผมจะบอกว่าการเล่นเรือ ผมจะบอกว่าการเล่นเรือทุกครั้งนะครับ สิ่งสำคัญนะครับ สิ่งสำคัญคือ ชูชีพนะครับ ต้องใส่นะครับชูชีพนะครับต้องใส่ทุกครั้งนะครับ เดี๋ยวผมก็จะใส่นะครับเดี๋ยวผมก็จะใส่ไม่ใช่ผมไม่ใส่นะครับ
เปิดเพลงป่ะ
โอเค ไปเดี๋ยวไป ลืมเอาแว่นมาอีก หมดกัดเลย ตอนนี้นะครับเราเจออุปสรรคของการเล่นเรือแล้วนะครับ ตอนนี้ผักตบจำนวนมากเลยนะครับอยู่ข้างหน้าเรา เดี๋ยวดูว่าเราจะผ่านมันไปได้หรือเปล่านะครับโอ้โห
โอ้แม่งเยอะจัดเลยอะ
อันนี้เยอะมากเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกัน แต่เราคิดว่าเราคิดว่าผ่านไปได้นะ ข้างหน้าน่าจะเป็นเจ็ตสกีสองลำแง่ๆเลยน่าจะติดผัก
นู่นนะตรงนี้นะ
ใช่
เจอกี่พิชาหรือเปล่า
น่าจะ
<laughs> ดูแล้ว เห็นไหม
ผักหนามากอ่ะ คิดว่าเรือเราน่าจะไม่มีปัญหานะ
แล้วเจ็ตสกีคือหมดสิทธิ์
ใช่
ครับ
เดี๋ยวก็รู้ผมชอบอยู่แล้วการผจญภัยแบบนี้ผมชอบ
ดูครับ โอ้โห
เจอหัวคนไหมเนี่ย โอ้โหอยู่ในดงอะไรเนี่ย
ฮัลโหลป๋า ดูน่ะมาไม่ได้ วนแล้วน่ะเจ็ตสกีอ่ะ
ใช่
รอเรือใหญ่อย่างเดียว
ใช่เราเนี่ยเราจะไปช่วยเขา
มันโอ้โหดูดิ มันจะช่วยยังไงอ่ะมันเปิดน้ำมันก็ปิด
ไม่เดี๋ยวเขา
เอาเยอะก็ได้ทำได้
ได้
แต่ว่าถ้าเรือเราต้องไหลไปอย่างงี้ตลอดเลยอ่ะป๋า
ใช่
ซัดไม่ได้อ่ะเราไม่รู้ว่ามีอะไรบ้างใช่ไหม
ใช่ซัดไม่ได้ซัดติดเลย แต่ถ้าเรือเราอ่ะมันมีอะไร ไปติดที่ท้องเรือเราก็ต้องลงน้ำ เพื่อไปแกะใบพัดมันเพื่อไปแกะขยะใต้ใบพัดนะครับ
ได้แล้วใครจะลง
แต่คิดว่าไม่น่าจะมีปัญหานะครับ แต่ผมคิดแค่ว่าน่าจะมีติดบ้างครับ แต่ประสบการณ์การขับเรือผมนะครับ เป็นไงนี่คือ signature นี่คือบรรยากาศของคนเล่นเรือเนี่ยมันต้องเจอแบบนี้ นี่คือ signature
ไม่มีเซ็ต
ไม่มีเซ็ต ไม่ใช้ตัวแสดงแทนนี่คือธรรมชาติข้างหน้าเรามีเรืออีกหนึ่งลำนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าแม่น้ำน้อยนะครับหรือไม่แน่อาจจะไปอยุธยาเดี๋ยวดูก่อน
เราจะเติมน้ำมันไหม
เดี๋ยวอาจจะแวะเติมน้ำมันจริงๆแล้วเราก็มีสำรองของเราอยู่แล้วน้ำมัน
นี่ลงไปนอนได้เลยเนี่ย ไม่จมมั้งเนี่ย
เอฟโดดนี้
แน่นมากเราจะบอกให้ว่าแน่นแน่นมาก
โดด เราโดดลงไปนอนได้ปะ เนี่ยกอนู้นอ่ะ
ถ้าอย่างนี้เรือลำเล็กๆมาไม่ได้นะครับต้องชำนาญแล้วก็ถ้าเจ็ตสกีก็หมดสิทธิ์แน่นอน
ใช่ คือที่ผมกล้ามาเพราะผมเคยลุยอย่างนี้มาแล้วนะครับ
เจ็ตสกีด้วย
เจ็ตสกีด้วย
คือมันมีโอกาสเจออยู่แล้วเพราะว่าน้ำมันลงนะครับ
นี่ของเราก็มีติดแล้วนะครับเนี่ยตอนนี้ติดแล้วนะครับ
ติดจริงนะครับ
เนี่ยคือ signature
ลำนู้นมาไม่ได้ละ วนแล้วอ่ะ
ได้เราได้เลย
เขาขับไม่เป็นหรือเปล่า
แต่บางคน ที่เขามือใหม่เขาเจอสวะแบบนี้เขาก็อาจจะไม่กล้าเข้านะครับ แต่ผมคิดว่า มันไม่มีอะไร เกินความสามารถผม
เฮ้ยไม้
มาข้างเรือ
ไม่อ่ะเนี่ย
ไม่แล้วเนี่ย
อะไรเลย เขาวนนั่นนะป๋า
ความร้อนปกตินะครับ
อ๋อเราดูความร้อนด้วยใช่ไหม
ใช่ ไม่มีอะไรที่น่าเป็นห่วงครับเราค่อยๆคลานไปครับ
โอ้ย ไม่ได้ขับง่ายๆนะครับ
ง่วงก็ลงไปนอนได้
มาแล้ว เรือใหญ่เข้ามาเลยใช่ไหมป๋า
ได้
มีเรือมานะครับเรือลำใหญ่มานะครับโอ้แต่น่าจะไม่เห็น
เดี๋ยวเราจะยกพิมพ์ขึ้นนิดนึงนะครับเพื่อไม่ให้มันตะกุยผักนะครับ นี่ครับเรายกพิมพ์แล้วครับ นี่ครับเห็นไหมครับ
ให้มันดันอย่างเงี้ยใช่ไหม
ได้
นี่คือการยกพิมพ์ขึ้นนะครับ เนี่ยแตงโมไม่มีทางตายนะครับ เพราะมันไม่ได้ดูดนะครับมันปั่น มันพัดออกนะครับ เอาค่อยๆไปมันก็แหวกหาบางๆ
เดี๋ยวเจตสกีเขาจะขับตามเรือมา เราจะสลัดผักมาทีนึง นะครับไม่ใช่สลัดผักมากินนะครับ
โอ้ยผักไว้กินด้วยเนี่ย
ชิวๆเราไปได้อยู่แล้วแต่ตอนนี้รู้สึกว่าจะไม่เดินหน้านะครับ
หนาไป
มันไปแล้ว
มีเรือทางนู้นครับ มาครับ
แต่ไม่ต้องตกใจไม่ต้องซีเรียสไม่ต้องตื่นเต้นนะครับ
เฮ้ย ไม้ ผลักออกไปเอฟผลักออกไปดิ
ผลักไปผลักไป
มันจะเข้านั่นน่ะเดี๋ยวได้ไงหรอ
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว มายกได้ป่ะ ยกปลายไม้อ่ะไม่มันเข้ามาเหมือนเดิมอ่ะยกออกมายกไม้ออกมา
ยก ออกเลยยกออกเลยนะ
ไม่ยกไม้ออกมาดิมันเข้ามาเหมือนเดิมน่ะ
มันก็ช่วยไปในต้นไอสัตว์ไม่ใช่ไปยืนท่า
ได้ยกมา เอฟช่วยนะครับ
นี่ลบ
เอ๊ะ
นี่ครับมีเรือลำใหญ่เข้ามานะครับแล้วก็เห็นไหมครับรถเจ็ตสกีก็จะตามเลย เพราะว่า
ได้แล้วมาแล้ว
หลุดแล้วครับ
มายืนหน้ากันมายืนหน้ากันมายืนหน้ากัน
หน้าวีหน้าหนึ่งตัวใหญ่
ป่าน่าจะพี่ชาติเปล่า สามลำ เนี่ย นะครับก็จะตามกันมาติดๆอย่างนั้นเลยนะครับ
จริงๆนะ ปากแม่น้ำน้อยเนี่ยเราเลี้ยวซ้ายเข้าไปเนี่ย เราสามารถวนอ่างทองนะครับออกเส้นอยุธยาได้
อ๋อ กลับมานี่ได้
กลับมานี่ได้เราจะเข้าปากแม่น้ำน้อยนะครับถ้าเราเข้าไป หรือว่าเดี๋ยวกำลังคิดอยู่เราจะไปในแม่น้ำน้อยหรือจะไปอยุธยาดี สวัสดีลุงสวัสดี
สวัสดีครับ
นี่ครับ เขาจะรู้กันเลย
เดี๋ยวรูไปอยู่ที่ไหนเนี่ย
นี่
นี่ลุงอยู่นี่ครับ
เลื่อนได้ไหมเนี่ย เลื่อนไปข้างหน้า
ได้ครับได้ครับ
เพราะมันที่ตั้งมันไกลอ่ะ
ดังบนไงดังบนแท่นน่ะ
ไม่ใช่จะตั้งมันแค่นี้นี่ดูไอ้รูมันอยู่
อ๋อ
เห็นไรปะ
เลื่อนไปนู่นหน่อย
ได้ถึงลุง
ถึงลูก
สายไม่ถึงนะสายเนี่ย
ถึงเอาสายผมก็ได้สายผมก็มี
อยู่ได้เหรอ
ได้
สายผมไม่แบบหัวเขย่าเลย
ยาวแล้วดูดปื๊ดเลย
มันก็ยาวช้า
ลุงก็ได้ถ้ามันช้าก็ไม่
ไปรู้กัน
โอ้ยยาวอยู่ถึงลูก
เช็ด
เรืออย่างนี้นั่งได้ประมาณกี่คนคะ
8-9 คน
อ๋อได้
สบายสบายครับ
มันลักษณะแตงโมเนี่ย
ใช่ใช่ป่าใช่เรือแตงโมละเนี้ย ผลแตงโมมา ส่งตลาดไทย
เดี๋ยวมันจะเหลืออีก
เดี๋ยวให้ลุงให้ลุง
เดี๋ยวก็เท
เดี๋ยวเอากล้วยมาต่อกัน
เท นี่
อ๋อ
เอ้า
เดี๋ยว
ไม่หมดอ่ะ
จะมี
มีหน่อย
เดี๋ยวนี้หนูขึ้นเลยนะ
เข้าได้ไหมเนี่ยป๋ากล้วย
ได้ป่ะนะรู
ไม่น่าจะรอด
ได้
ได้ไหม
ได้
โอเคเลย
เดี๋ยวผมพามาเดี๋ยว
พามา พามาเร็ว พาลองเลย
น้ำด้วย
จุ่มน้ำพอ
พอ ออกเลย
อันนี้ถ้าโดนน้ำมันมันจะเป็นรอยด่างไหมคะ
ใช่ก็นิดหน่อยครับ
ขอบคุณค่ะ
เรียบร้อย
จุ่มน้ำก่อนจุ่มน้ำก่อน
เอา
เดี๋ยวจุ่มน้ำให้มันเลย
โดนไม่ได้เลยสีนี่
อ๋อได้ครับถ้ามันด่างมันด่างไปแล้วแต่ว่าไม่อยากให้มันโดนบ่อยๆ
หาเลย
มันน่าจะมีอะไรจับหมด
อ๋อ
อาบน้ำหน่อยด้วยข้างล่างเลยข้างล่างเลย ห้องน้ำลุงเลย
ข้างบนข้างบน ขึ้นไปเลี้ยวซ้ายเดี๋ยวมีกุญแจลูกกุญแจไหม
ไม่มี
อะไรอ่ะ ไอ้พวงกุญแจ
อ๋อเดี๋ยวผมไปเยี่ยวข้างหน้าก็ได้
ไม่ใช่ขึ้นไปแล้วมันมีอยู่มันไม่ มันล็อกไว้แต่มันใช้ไอ้ลูกกุญแจจิ้มไปนึกแล้วปิดทีเดียว
อ๋อไม่เป็นไรจ้ะ
ไม่เป็นไรนู่นง่ายๆไปฮะ
ฮะ
ขึ้นไปเนี่ยง่ายดิ
ไม่มี
นู่นเดี๋ยวไปข้างหน้าเอาในป่าเยอะแยะ
ไม่พวงกุญแจอะไรก็ได้ ปลายกุญแจนิดเดียวสะกิดนิดเดียวก็เปิดนั่นแล้ว
อ่ะเราก็เติมถ่ายอยู่ป่ะเราก็เติมน้ำมันกันเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรากำลังจะเข้าแม่น้ำน้อย
แล้วเรือแตงโมแล้วคนที่ขับนี่
ไม่ใช่ครับลุง
แค่ดูหน้าตาคล้ายๆ
ไปแล้วลุง
ขอบคุณมากครับ
ครับ
โชคดีดอกนี้ฮะ
ครับ เดี๋ยวลองดูถ้ามันแน่นก็ไม่ไป เข้าแม่น้ำน้อย เดี๋ยวดูสถานการณ์ก่อนนะครับว่ามันจะเป็นยังไง โอ้ยลุย
ครับโล่งนะครับผม
จะดูข้างหน้าว่ามันโล่งหรือเปล่า อันนี้น่าจะถึงแล้วนะครับคาเฟ่ เดี๋ยวเราจะจอด เดี๋ยวเราจะจอด กินพวกขนมเค้กกินกาแฟกัน
เฮ้ยมาทุ่นมา ทุ่นอันที่แกเมื่อกี้อยู่ไหน
เดี๋ยวว่าเดี๋ยวนั่งลงกันเดี๋ยวมองไม่เห็นใจเย็น
ใจเย็นรุ่นที่หลัง
นี่ครับคาเฟ่ครับ
คาเฟ่ ได้ไม่มีเสียงเพลงเลย
คาเฟ่อะไรนะ
คาเฟ่ไม่มีเสียงเพลงเลย แล้วบอกว่าคาเฟ่
ถึงแล้วครับ
ไอ้จอดกันเลย
น้ำก็ค่อนข้างแรงนิดหน่อย แรงเหมือนกัน เอาทุ่นเราลงนะไอ้ต้นเตรียมรับเตรียมรับ
หัวเสานะหัวเสาอะ
อะ
หัวเสาอะ เบาเบา
ระวังกระแทกเลยเอฟ
เบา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 
เบาเบาเบาอยู่ข้างอยู่ข้างเขาข้างก่อน เบาเบาเบา
สวย
โอ้ยเบา
เอาทุ่นลง
ทุนลงทุนลงมาทุนลงมา
มาเนี่ย
ทุนมาทุนมาหน้าทุนมาหน้า
ผูกเชือกเลยฝากผูกเลยนั่นมันสูงนั่นน่ะ ผูกให้อยู่ไม่ให้เรือลอยนะ ผูกนี่นะผูกเสานี่ อีกดึงไปอีกดึงมาอีก
เรื่อง
ดึงมาอีก ไม่น่าจะผ่านตรงนี้
หาแมลงเนี่ย
บังวิวพี่เขาอะ ผ่านไหมเนี่ย
โดดตามเองนะ
อ่ะ
โดดตามเองนะ
เดี๋ยวมันมีเส้นหนึ่งไหมเชือก
อ๋อเส้นหลังมีเส้นหลัง
ได้อยู่นั่นแหละ
คือตอนนี้เรา หลังจากที่เราขับเข้ามาในแม่น้ำน้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เราอยู่คาเฟ่อยู่ในพี่ครับ อันนี้ชื่อร้านอะไรครับ อ๋อ ตอนนี้เราอยู่อันทิกาใช่ไหมอันทิกาคาเฟ่นะครับ เป็นคาเฟ่ในแม่น้ำน้อย เดี๋ยวเรามานั่งทานข้าวกัน หลังจากทานข้าวเสร็จ เราจะไปแวะตรง สันดอนทรายนะครับ มันจะมีกุ้งเผาขายที่สันดอนทราย เดี๋ยวกินจากอันนิกาคาเฟ่ใช่ไหมอันนิกาคาเฟ่เท่าที่จำไม่ผิดนะครับ
ใช่อันนิกา อันติกาคาเฟ่
ครับผมเป็นคาเฟ่ริมแม่น้ำน้อยนะครับ เข้ามาในแม่น้ำน้อยนิดเดียวนะครับ ก็จะเจอคาเฟ่นี้
รถก็น่าจะมาได้นะ
ครับรถมาได้รถก็มาได้นะครับ แต่ผมไม่รู้ว่ารถมาทางไหน แต่ผมมาทางเรือ ผมก็ขับเรือมานะครับผมแล้วก็เดี๋ยวไปดูไอ้สันดอนทรายกัน ตรงนั้นเขาว่าตอนนี้เป็น signature เลย มีกุ้งเผามาขายที่สันดอนทรายเลย
งมสดๆอ่ะเขาบอก
เอองมสดด้วย โอเคแล้วเดี๋ยว ให้บ๊อบบี้ดูบรรยากาศหน่อย
ครับบรรยากาศร่มรื่นนะครับ ทุกคน นี่จะมีตรงนู้นจะเป็นแพริมน้ำนะครับ ก็สามารถนั่งได้นะครับ จะมี เขาไม่ได้จ่ายนะ
ครับ อาหารก็มาแล้ว นี่คือข้าวน้ำพริกกากหมูไข่ดาว ดูเอา เป็นไง ข้าวน้ำพริกไข่หมูไข่ข้าวน้ำพริกกากหมูไข่ดาว แล้วเดี๋ยวอาหารโดยรวมน่าทานนะ เดี๋ยวดูกันว่ารสชาติจะอร่อยแค่ไหน เดี๋ยวชิมให้ดูก่อน บึม ผักไม่เอาน้ำปลาเอา
บรรยากาศร้านดีมาก
อูมามิอ่ะ โอเค
โอ เคครับ เดี๋ยวกินข้าวแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันอีกทีนึง
ใช้เวลากินข้าวที่ไวมากครับเพราะว่าพวกเราหิว ดูครับ ไม่เหลือแม้แต่เม็ดเดียว ดูเอา
เดี๋ยวไปไหนต่อ
ก็เดี๋ยวไปสันดอนทราย ไป มันเป็น signature ของปทุมธานี ตอนนี้เขากำลังฮิต แต่จริงก็ไม่ได้มีอะไรหรอก
โอเคเดี๋ยวไปเจอกันครับ
หลังจากกินข้าวอิ่มแล้วก็ เดี๋ยวเราไปดูสันดอนทรายกันก่อนเดี๋ยวจะเข้าไปข้างในอีกไม่รู้มันจะมีผักหรือเปล่า
ไปหน่อยไปหน่อย
ไม่รู้ว่ามันจะมีผักตบเยอะหรือเปล่าเดี๋ยวลองเข้าไปดูกัน
ระวังเสื้อ โทษนะครับเสริม
ครับตอนนี้เราอยู่ตรง สันดอนทรายรอน้ำมันลงอยู่นะครับตอนนี้คนก็เริ่มมาแล้วเราแค่รอน้ำลงเฉยๆแล้วจะมีสันดอนทราย
เดินเล่นได้
โผล่ขึ้นมาตรงนี้นะครับผม โดดน้ำได้เล่นน้ำได้
โดดน้ำได้ป่ะ
โดดน้ำได้เดี๋ยวเล่นน้ำเลยเดี๋ยวดู
เดี๋ยวเราจะดู
เดี๋ยวดูดิเดี๋ยวดู
เดี๋ยวใส่ชูชีพหน่อยใส่ชูชีพหน่อย
สิ่งชูชีพหน่อย
โอ้โห
โอ้โห อันนี้เอาแหนมมาด้วย
เออเสื้อถอดออกได้เปล่าเดี๋ยว
ถอดเสื้อออกถอดเสื้อออกเดี๋ยวเปิด
ไม่มี
เปลี่ยนรถ
เล็ก ฮะ
อ๋อมีเปลี่ยนเนี่ยมีเปลี่ยนเนี่ยเออ
ถอดเสื้อได้ไม่เป็นไร
ไม่ก็เอาเสื้อตัวนั้นใส่ดิ
เฮ้ยเอาตัวนี้มันใหญ่ดี
อันนี้มันเล็ก เราจะไปหา
เอา สนุกงานเนี้ยแต่เนี่ยตอนนี้ตอนเย็นเนี่ยคนจะเริ่มมาแล้วเดี๋ยวเรือจะเต็มแล้วเนี่ย
นี่ครับคันนู้นเขาจะโดดแล้ว จวบ ไป อุ้ยนะมิดอกเลย
ยังลึกอยู่ยังลึกอยู่
อยู่
นี่คนจะเริ่มมาแล้วเนี่ยคือไฮไลท์ของ เมืองปทุมดีแหละมันอยู่ตรงเนี้ยแหละ ไป
นี่
โดดไป เอาถ่ายไป
เอ้ยเฮ้ย
ไปตรงนู้น
เอ้ยว่ายไป
มันจะยืนได้
ยืนด้านหน้าตรงที่เขาเลยอ่ะ โอ้เรือลำแค่นี้พี่อยากไปกี่คนน่ะ5 คน
ดำกุ้งเลยดำกุ้ง
ถึงแล้วบอกนะเดี๋ยวจะได้ขับเรือไปถึงนะ เดินได้ยัง
ยัง
โอเคดูบรรยากาศตอนนี้ วิวดีมากแล้วพี่คนนั้นเขาไม่ไปเอาสมองลงตรงนั้นอันตรายแล้วน่ะ
ถึงแล้วมา
อย่างนั้นคือไม่ได้นะครับเอาไว้
เรือเข้ามาอีก
ถึงยัง
เนี่ยตรงเนี้ย
ไปเลยครับ
เอฟถอนสมอ
เดี๋ยวเอาสมอขึ้น
ค่อยๆสาวเอฟ
ค่อยๆสาว
เป็นเปล่า
ให้โจนเรือนะ ค่อยๆสาวอย่าให้โดนเรือนะ
โยนไม่ได้ป่ะสมอโยนไม่ได้ป่ะ
ได้
แล้วมึงก็ลาก
มาอีกนิดนึงอ่ะ
ฮะ เอา
ไม่ต้องถอนไม่ต้องถอน
ไม่ถอนนะ
นี่เซียนต้นครับ
แน่นอน ได้ครับ
ครับ ตอนนี้วันอาทิตย์คนจะเยอะนะครับ
ใช่เดี๋ยวเรือจะมาเต็มเลยเดี๋ยวดู
เดี๋ยวแก๊งเราไปดูช้างอยู่
ก็จะมา
เดี๋ยวเราแก๊งเรามาอีก <laughs> มันดึงยังไงวะ เดี๋ยวพาไปดูครับรอบ
ไหวเปล่า
เขาจะมานั่งกินถ้าส่วนใหญ่เขาจะมานั่งกินพวกแอลกอฮอล์กันอยู่นี่
ใช่
มีโต๊ะมีอะไรมานั่งกินแอลกอฮอล์
เดี๋ยวรอน้ำลงก่อนโหเราหน้าเอารีเจนซี่มาสักแบนนะ
ง่าย
คงจะดีมากเลยถึงเหรอ
ยังว่าไม่ไหว ว่าไม่ไหวครับ
เปิดเพลงก่อนครับ
เปิดเพลงรถเรือเรามีเพลงนะครับผม มึงก็จับไปให้ด้วยดิมึงก็จับให้พี่ต้นดึงไปดิ
นี่ไง ให้เขาไปถึงก่อนไงแล้วเราค่อยสาวอีกที
เออ
ได้ปะล่ะเพราะงั้นพี่ต้นไม่ไหวหรอก พี่บ๊อบจะเหยียบอ่ะ
กำลังเต้นเลยดู ครับสำหรับทริปวันนี้ก็ โอเคแค่นี้นะครับส่วนทริปหน้าเราจะพาไปไหน เดี๋ยวไปติดตาม ตั้มแป๊บน้ำทางช่อง YouTube นะครับอย่าลืมกด Subscribe ให้เราด้วยนะครับผมครับสวัสดีครับ